สวัสดีครับผมช่างสอนวงสว่างวันนี้ เรามารีวิวกับรถ R15 ครับของคุณติ๊ก นะครับ คุณติ๊กก็ อยู่ ย่านแถว คลองรังสิตปทุมนะครับ ก็มาให้เป็นสมาชิกของช่างสอนวงสว่างครับ มาทำเกี่ยวกับความร้อนนะครับแล้วคันนี้วิ่งแล้ว พอจอดแล้วไฟแดงขึ้นนะครับแต่เวลาวิ่งไม่เป็นไรครับก็เลยมาให้ช่างสอนได้ดูก็ตอนแรกก็นึกว่าอาจจะเป็นประเก็นแต่ก็มาถอดดูก่อน ก็ปรากฏว่าประเก็นไม่เป็นไรสภาพดีครับ แล้วมาดูมันมีปัญหาเรื่องปั๊มน้ำ น้ำเลยหายครับก็เลยทำให้ตอนนี้ก็เสร็จแล้วเปลี่ยนอะไหล่ชุดใหญ่นะครับอะไหล่ปั๊มน้ำ ก็เปลี่ยนหมดแล้วครับครับ เปลี่ยนทั้งใบพัดนะครับซีลแล้วก็ประเก็นโอลิงทั้งหลายเปลี่ยนหมดเลยครับตอนนี้เรียบร้อยแล้วก็มี เช็คสภาพทั่วไปให้นะครับตอนนี้เสร็จเรียบร้อยแล้ว ครับเสียงเครื่องก็ดีนะครับตั้งโซ่หล่อลิ้นให้ใหม่ด้วย โซ่หล่อลิ้นใช้แบบปรับมือนะครับเมนวล ก็พอดีเลยครับพอถอดออกมาเช็คปั๊มน้ำแล้วก็ดูโซ่หล่อลิ้นให้ก็ตั้งให้ใหม่ครับเงียบดีครับ พร้อมเช็คโค้ด อี ซี ยู ให้เรียบร้อยหมดทุกอย่างครับ ทุกอย่างก็เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยปรับสภาพทั่วไปพวกน็อตพวกแฟริ่งอะไรที่ไม่ไม่ครบก็ใส่ให้หมดครับ คันนี้ทำไปนานแล้วครับสองปีกว่าคันนี้ลูกห้าสิบเก้านะครับ ก็ทำไปนานแล้ว ตอนนี้ก็ใช้ได้ดีครับใช้น้ำยาก็ หล่อเย็นก็ใช้ของ Yamaha นะครับผลิตภัณฑ์ Yamaha นะครับอันนี้นะครับก็ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับก็ คงมีจบ วิดีโอสำหรับรถคุณติ๊ก นะครับเพียงเท่านี้โอกาสหน้าก็คงพบกันใหม่นะครับวันนี้ลาไปก่อนโชคดีมีเงินใช้ทุกท่านครับสวัสดีครับผมช่างสอนวงสว่างครับ